จับเลย เด็ดโต <laughs> อู้อู้ นึกว่าปลา เห็นดินดินนะครับ แน่มาจากฝั่งพุ่น นี่ กบใหญ่พี่น้อง เตะเมครับ
ขึ้นได้ปะ
หลังนี้นั่นกันครับคลองปลาไผ่
ลงเลยครับ
มันขึ้นกระถือเนาะหลังนี้เนาะ โอ้ ดุกอีกแล้ว โอ้ ดุกยักษ์พี่น้องดุกยักษ์ ครับกับสวัสดีพี่น้องย่ำเช้าๆนะครับผม ใส่ หญ้าดู อู้หกปลาบอลไหมสองตัวเลี้ยงเลย พาพี่พาน้องมายามเบ็ดเนาะครับ มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง หลังนี้ อู้ใส่งามอยู่ใส่งามอยู่อู้ ใส่งามอยู่พันเพี้ย
สิลุกขึ้นมาขึ้นนี่
ลงไปวะ ค่อยๆเริ่มสั้นเลย
โอ้ใส่สวย ใส่สวยครับพี่น้อง สวยงามเลยครับ
สู้กินเลยพอดีเอาขี้มาอยู่เอา ขี้มาเอา
ใส่สวยครับ
ครับแต้มแดดย่ำเสาครับพี่น้อง
โอ้กำหัวเลยวะ จับมือ
เบิ่งเหลี่ยมเบิ่งลายมันเกาะไปลายใด
อาปากเลยไม่รู้ ว่าเลย
มันเกาะไปลายนั้นเขาก็ต้องเอา
ดิ้น คือบ่ดิ้น ยางว่าหวานที่ดิ้น
เฮ้ย เบิ่ง อู้อู้อู้
นั่นนั่นเห็นบ่
ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ อู้ มืน
มือมัน
อยู่ใต้หญ้าอยู่ใต้หญ้า คอยเด้อคอยเด้อ เดี๋ยวมันสิตายไปนั่น ย่อเรา
ตายแล้ว
เอาแล้วครับ สวยงามครับอู้เกือบหลุด เกือบหลุดแล้ว แต่ที่สองยามเช้าครับ พี่น้อง หมายคล้องแล้วครับ หมายครับ บรรยากาศยามเช้าครับได้ลุ้นเลยพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ครับหลังนี้ครับ
มื่นพี่น้องมักมื่นออก
อู้ตายครับพี่น้องหลังนี้
ตายตัวนี้อู้อยู่ดีดี สิรู้ตัวนี้ อีกน้อยเดียวกันอันนี้ใจแข็งอีกน้อยนึงนี่เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
ไปแล้ว
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว
ไปเดี๋ยวขึ้นมา มาป่า
เราลุ้นน้ำกันต่อเนื่องครับ ฟังคุณกระถือแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องย้ำฟังนี้ก่อนนะครับ ยินเสียงดีแล้ว เป็นไรผ่านเชื่อหลังนี่
ตายวะนี่ เห็นตัวอยู่นี่
อู้ตายแล้วพี่น้องคุณ
โอ้เห็นขาวเลย มานี่หรอก
ตายสองตัวเหรอเสานี่ ไม้ปลาบอนครับ
ปลาบอล
ไปปลาไร้รุ่นนี้นะครับ
ก็รุ่นนี้เนาะ
กินเลยวะโอ้เกือบรุดเกือนเลย
ข้าหยา
เรียบร้อยครับ
อีดาบ จะถ่ายวะ
บอหลังอีกสองหลัง ครับหลังนี้ครับพี่น้อง
เอาอีกแล้วบ่
หลุดหลังนี้กันครับ
ดินเลยบ่ มันลงยาก
ท่านยานท่านยาหยามหนาแห้ง
เดี๋ยวมี
ระวัง
นั่งไปละ
ระวังปลาถึงเบ็ดได้เออนั่นนะอู้อู้ อู้
ลงนะพี่น้องเอ้ย
เออนะ
มันลงยากพี่น้อง
ใส่เป็นประโยชน์ได้ไหมมีด จับปลายขั้นนั้นมันสิหัก
มีจะมีเก็บได้ครับ
นั่นแหละ จับขึ้นเลยปะนี้ สวย อู้ใส่งามๆครับ ไปปลดสังขึ้น
ปลอดภัยที่สุด
หมายข้อ เอานี่ครีม กินเลย
รอตรงนี้
กินบ่เลิกบ่ เกือบรู้เตือนเลยเนาะ โอ้ยำเสาลำดีกันเนาะหมายข้อง หมายพี่น้องทางพี่มันหกครับ ทางมันเปลี่ยน
มันลงได้ง่ายตลอดเคยได้น้อยเดียว
กันใช้น้ำคลองมดนี่ก็ไม่คักเลย
ดีกว่าใส่เกลือน อ้วนนะ
เรียบร้อยครับผม
อ้วนปุ๊เลย แสดงว่านี่เลยเนาะกินเลิกเอง
ครับ เบิ่งหลังนี้น้ำกันครับผม เห็นตัวปลาบ่พี่น้องขาวๆ
ตาย
หูรูเลย อู้ใส่เงายังกัดมันนั่น
ว่ามีแล้วโอ้นี่นะ
นั่นดิ ว่ายังกัดมันอยู่
ห้อยถือมีดห้อยถือมีด
ว่าถือมีก็ฟันบ่
เออนี่พูดนี่
ว่าเขาหือเนาะหือวาน ตายครับ ครับรุ่นหลังนี้น้ำกันครับผม ครับ ถึงขั้นเบ็ดครับผม การจมเลยครับอู้กบตัวนั้นเฟียกบเตะใหญ่เลยนะดิ นั่นเลยโตมันนั่น จับเลย มันเด็ดโต <laughs> อู้ นึกว่าปลา เห็นดินดินนะครับแน่มาจากฟังคุณ นี่ กบใหญ่พี่น้อง เตะเมย์ครับ
ขึ้นได้ปะ
ไหนอยู่ปะ
ไป
นึกว่าปลา เห็นดินดินนะครับ กบใหญ่พี่น้อง กบกินเขียดครับ
กินเกียดครับ
บ่ได้ทุ่งเขียวมาให้จังไดบัดนี้
เออสิแล้ว
อ๋อ
เอาแกดามไว้พันไปไหม กันปลดโอ้ยบรุษดอกคุณ มันปลดไปมันกันรุด
ครับเบื้องหลังนี่ครับ
เห็นตัวปลาวะ
อู้ตายแล้วครับ อู้ใส่ง่ายอยู่เนาะ ตายหลายตัวแล้วเสานี่ อู้ตายแข็ง หลังหนึ่งถอนดาบหายพี่น้องจะถอนไปทางไหนครับหาพระท่านเห็น
งามงามดี ใสสวย
ปลดได้ปะ เอาใส่นั่นเลยเอาใส่ถุงนั้นเลย ครับบรรยากาศครับ เบื้องหลังนี้ครับผม
โอ้ นี่นะ
เออ จับขึ้นมาเลยวะ เอียนครับพี่น้องหลังนี้อู้ ใหญ่เลยครับพี่น้อง กินเลิกบ่เอาขี้มปวดบ่ งามครับใส่งามใส่งาม ปลาไหลใส่งามเลยพี่น้อง
โคตรได้อยู่ดอกไป ใสสวย
หลังนี้นั่นกันครับข้องปลาไผ่ครับ
หาลงๆเลยครับ
มันขึ้นกระถือเนาะหลังนี้เนาะ โอ้ ดุกอีกแล้ว โอ้ ดุกยักษ์พี่น้องดุกยักษ์ มันออกมาจากสระเขาดีเนาะ
เออ
ว่าอยู่ขึ้นโยมแห้งแท้ ดุกยักษ์กินเหยื่อเขียด พอแต่ว่าพันเสือ ลูกยักษ์ครับพี่น้อง
อย่าดิ้นเลย ที่รุดเลยตรง
บ่ ลูกยักษ์
เอ็งได้ใส่ไว้นี่
ฮะใส่ถุงผ้าอะไรอย่างที่
เอาใส่ไว้
หลังนี้เอาอีกแล้วครับพี่น้อง
ครับ ตกปลาเลยครับ โอ้โห ใส่สวยครับกำลังงามกำลังงาม
เกาะตา
โอ้ดับปึ๊ดเลย
เกาะตา เกือบลุก ไป อู้หลังนี้ดามจมเลยพี่น้องจักสิอยู่บ่อยู่ครับ ในป่าปามครับนี่ ฟันเฟี้ยวเบิ่ง
เอ้ยยังจะไหนสลับเบ็ดสลับหัวใส่ไว้นะครับตัวสีตัวเดียวเลย
อยู่บ่ โอ้ยบ่อยู่ครับพี่น้องขาดปลาแล้วครับ
เป็นไหม
อู้หลังนี้จมเลยครับพี่น้อง พันเฟี้ยพันเฟี้ยมาเบิ่งเร็ว ดามจมเลยครับ บ่ปลาคอใหญ่กับปลาไหลเลยนี่
มีแนวดีสองอย่าง
ดามจม
แถวนี้มันเป็นทางการ
ระวังเลยระวังมือ
ปลาปามเนาะเดี๋ยวดีๆเด้อ
อู้ยังไง
เอียน
โอ้ปลาไหลใหญ่ปลาไหลใหญ่พี่น้อง โอ้ เหลืองเลยครับ
ทำเป็นกับตัวแรก
ทำกันกับตัวแรกเลย
โอ้ เกี่ยวครับเกี่ยวแน่
นี่แหละครับที่เขาใส่น้ำปลาปามเขาลุ่นปลาไหลนะครับพี่น้อง ลุ่นเอียนนี่แหละครับ เบ็ดมันเหลือนะครับใส่น้ำคลองเหลือกันเลยมาใส่น้ำปลาปามถิ่มไว้นะครับ
ไอ้ไหนล่ะ ไอ้ละคู่
ดึงออกเลยไหม น้ำคลองยามมากเหมือนแล้วนะครับถอนตามหายไปขั้นหนึ่งนะครับ
ครับใส่สวยครับ
ใส่สวยแล้วครับ เราลุ้นน้ำกันต่อครับผม
โอ้กินเลิกว่าไง
ตามแล้วครับพี่น้อง ไม้ปลาปามครับ
ปลาปาม
โอ้
โอ้ยเหยียบคันเบ็ด
ใส่สวยครับ เลิกวะ เข้ม
แข็ง ตกน้ำ มีงามเนาะ
เอ๋
นี่มันนอนจริง
รุ่นหลังนี้ครับ เป็นแปลนมันตายเสียเนาะ
ตอนเขากลับ
มันถือจะดึกแล้วมันดินเมื่อยมั้งครับ
นี่นะไอ้ที่ไปหู
นั่นเลย
เอ้า
ถือเสย ตายครับ ใส่ปลาเข็มมือเศร้านี่ปลาตายหลายแห่งพี่น้อง
ไม่ขึ้นมาต่อนี้ ตอบเอาเลย
รุ่นกันยาวๆครับเหลืออีกประมาณ20กว่าหลังครับ หลังนี้ครับผม
อยู่ก็คือ
โอ้ตายอีกแล้ว ตายแล้วครับ
นี่จะปลาตายเลย
แดดเดียวเลยแล้ว
ปลาปามนะ
ไม้ปลาปามครับมีแต่ปลาคอหน่อย เบิ่งครับพี่น้องหลังนี้ ดินจนเมื่อยแล้วครับนั่น เห็นแต่หัวครับนั่นปลาเลยครับนั่น คอหน่อยครับ รุ่นปลาเข้มนี่พี่น้อง ดินจนเมื่อยแล้วนั่น ถืออยู่น่ะสิ <laughs> เขาเมื่อยแล้วก็ดินมาแห้ง โอ้มันพันเสือกจน ตัวขาวดีเนาะ น้ำมันขาวปลามันก็ขาวตามน้ำ เรียบร้อยครับ อ๋อพี่น้อง หลังนี้ครับ เบิ้งครับ เบิ้งขั้นเบ็ดครับ
จมเลย
จมเลยกูห้อยไผ่อยู่ห้อยดินอยู่เลยนั่น ห้อยไผ่ขึ้นไหม
เย็นไงให้เตา
จัก
โอ้เงี้ยหักเหรอพี่
โอ้ค่อยๆเลยพันเชือก
ดิบเลย
ดึงงาปามขึ้นนั่นดึงงาปามขึ้น
ลงมาได้
บอกว่าดึงปลายมันเห็นไหมไป นั่นแหละ
ขึ้นบ่ฮอด
วางมือระวังมือ นั่นแหละอันพันอยู่หันละ อยู่บ่
จักแล้วดึงขึ้นบ่ได้
อยู่บ่พี่น้อง อู้ อยู่วะ
เอาจับตัวกัน
มา
ต้องลงน้ำอะไรพี่น้อง
เอ๊ะ อยู่วะ
บ่อยู่หรอกบ่เห็นยังเลย
ฮะ
บ่อยู่บ่เห็นยังเลย
เห็นยังเลยบ่
บ่เห็นยังเลย
โอ้ยมันได้เอียนนั่นเด้นั่นพูนเห็นแต่หางมันนั่นเหลืองๆนั่น
เออเห็นแล้ว
อยู่ฟันเลยฟันเลยนั่น เออนั่นน่ะ โอ้บักใหญ่เลยพุ่น นั่นเด้ตัวเอียน
แกขึ้นไปบ่เฮ้ย ไปกันตัวก็ต้องมาหากินเนี่ย เอาอยากเอาว่าง
โอ้เอียนใหญ่พี่น้อง กินเลิกบ่เบิ่ง กินเลิกก็ตัดรถเสียเวลาเฮาสวยแล้ว ขันจมจนเนาะ
นี่ดิ เลิกบ่เลิกก็ตัดได้ตัว ข้างอยู่
เรียบร้อยครับปลาไหลแต้มที่3ครับ
โอ้ได้
หลังเหนียวอีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้หัวตั้ง
เบ็ดบ้างไง
โกงครับ
เอาเดี๋ยวสิลงเองเอา
ว่าปลาไหลอีก ทำเตาพี่น้องโอ้คันโกงเลย นี่ขึ้นปะเอามีดปะเอาเนี่ยจับงาปลาผมเลย
อยู่ อยู่วะ โอ้หอยพันคักพันเนี่ยโอ้อยู่
อยู่แล้วพันนี้ เราเหยียบเลยพี่น้องครับ
อะไรอีกแล้วครับ
ระวังเหยียบมีดเถอะ ครับ
โอ้
เลิกบ่
บ่นี่ดิ
เอาครีมบ่
เอามาวะ ต้องอะไรวะ เรียบร้อยครับพี่น้อง
ครับ แถมที่อะไรที่ซีบ่
ที่ซีปลาไหล เอาอีกแล้วครับพี่น้อง กบครับพี่น้องกบ กบถึกเบ็ดครับ กบถึกเหยื่อเขียด โอ้ไฟนี่ แต่แต้มที่3นี่เนาะไฟนี่เนาะมันขึ้นกันได้ตัวหนึ่ง เสานี่แต้มที่2ครับ โอ้ ใส่งามๆอยู่ครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยังอีกเนาะพี่น้อง
หลังสุดท้ายครับ
อะไรอีกวะ
ดามโกงเลยพี่น้อง ให้การเฟีย ยกเบิ้งครับ โอ้พันคักพันแน่แท้ โอ้
เอาจับดามไปแน่ท่าน ฟันเลยตัว
ฟันปลายมันผุนเอาฟันถึกตัวเอียนเลยเหรออู้ ดึงขึ้นมา
ประโยชน์ของการเอามีดมาก
นั่นแหละ
ต้องลงลึก
โอ้เคยน้อยดีนี่ อะไรอีกแล้วครับพี่น้อง
ใส่เดียวกันหมดเลยวะ
หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เสาร์นี้ก็ถือว่ามันอยู่ครับ ขาดปลากระไหลเบ็ดหายคันหนึงครับผม หมายคล้องนะครับหาย แกดามจะแกหายไปทางไหนครับหาไม่เห็น ขี้มเด้
อีกกระจุกง่ายๆมันสั่น
มานี่นะครับเขามาแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง
มันนี้มันเข่า
YouTube หากินเลาะทุ่งให้พรานเต่านำในกันแล้วกันครับ เดี๋ยวสิไปไทยเบิ่งผลงานรวมๆให้เบิ่งอยู่บ้านนะครับทั้งมื้อคืนกับยามเช้านะครับ อู้ได้ หลายครั้งอยู่เลยเนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่ามัน
โอ้บ่หลายนี่ก็คุมเบ็ดนะฮะ
ตายกันหลายยามเช้าตายหลายครับ
เอาปลดเบิ่งเฮ็ดเป็นไหมฮะ
ครับผลงานยามเช้าครับนี่พี่น้อง หลายแต่ปลาตายครับ กับปลาไหลก็ได้หลายตัวอยู่นะครับกบอีกสองนะครับ
เอาไว้ใส่หลัง
มัดไว้มัดไว้ ผลงานเมื่อคืนครับนี่ ผลงานเมื่อคืนครับ ถือว่ามาด้วยนะครับมื้อนี้ประมาณ10 โลกว่าๆอยู่นะครับ เอาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งให้พรานเต่ากับทีมงานนำในกันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ผมพรานเต่า หากินเลาะทุ่งต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผมพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ